ป้าพรจ๋า สุก็อยู่บ้านหลังนี้ มาจะเข้าเดือนที่สองแล้วนะคะ ทำไมคุณเนตรเธอต้องขลุกตัวอยู่แต่ในห้องหนังสือคะ ออกมาดูแลลูก เล่นกับลูกเฉพาะเวลาที่สุต้องได้พักเท่านั้น ดวงตาคู่งามมองหน้าหญิงร่างท้วม ที่อยู่ในตำแหน่งของผู้เป็นป้า มือบางก็ล้างผักที่ซิงค์น้ำไปด้วยอย่างตั้งใจ เออ ก็ว่าแหละนะคะคุณสุ บางทีป้าพร ก็คิดนะคะว่าคุณเนตร เธอจะทำงานหนักอะไรขนาดนั้น มือนุ่มหั่นหมูในมือไปเรื่อยๆอย่างคล่องแคล่ว ทั้งๆที่จริงแล้ว หุ้นในสำนักงานทนายความแห่งหนึ่ง ที่คุณเนตรเธอเป็นหุ้นส่วนอยู่ตั้งแต่ ก่อตั้งใหม่ๆนะคะ แต่ละปีเธอได้ปันผล จนเกินจะใช้หมดไปตลอดชีวิตเลยนะคะคุณหนู ห้าปีแล้วนะคะที่คุณเนตรเธออยู่แต่ในบ้านไม่ยอมไปไหนนอกจากว่าจะพาคุณหนูกอบัวไปเล่นสนามเด็กเล่นบ้างก็เท่านั้นล่ะค่ะ หรือว่าบางทีก็พาไปสวนสนุกบ้างตามวัยพัฒนาการของลูกนะคะ เอ้า แล้วคุณพ่อของน้องกอบัวล่ะคะ เขาไปไหนเสียแล้วล่ะ ทำไมต้องให้คุณเนตรเธอดูแลลูกสาวเพียงคนเดียวล่ะคะ ผักใบเขียวในถาดใบใหญ่ ถูกยกวางไว้บนโต๊ะอย่างดูงาน คุณหนู คุณหนูล้างผักเก่งจังเลยนะคะ ที่จริงให้ป้าทำเองก็ได้นะคะ เดี๋ยวน้อยเข้าไปจ่ายตลาดกลับมา ก็คงจะทำหน้าที่นี้เองค่ะ คุณหนูไม่จำเป็นต้องทำให้ป้าหรอกนะคะ ดวงตาคู่หยีส่งประกายความอบอุ่นออกมาอย่างสุขใจ <laughs> ป้าพรน่ะ ก็สุอยากช่วยนี่คะ วันเสาร์สุไม่ค่อยมีอะไรทำอยู่แล้วนะคะ คุณเนตรเธอก็เหมาเวลาของน้องกอบัวไปจนหมดเกือบตลอดวันแล้ว ค่ะ <laughs> อย่างที่คุณหนูพูดนั่นแหละค่ะ คุณเนตรเธอถึงจะงานหนักอย่างนั้น แต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องดูแลลูกสาว เธอก็ให้ความสำคัญอย่างเต็มที่เลยนะคะ ป้าละซึ้งในน้ำใจข้อนี้ของคุณเนตรมากเลยค่ะ ในฐานะที่เป็นคนคล่ำวอด ในการดูแลเด็กคนหนึ่ง ก็รู้สึกว่าข้อนี้คุณเนตรเธอทำได้ดีมากเลยค่ะ <laughs> โดยเฉพาะดูแลสุใช่ไหมคะป้าพร อืม คุณหนูก็ คุณหนูนั่นแหละค่ะ ที่ทำให้ป้าตกหลุมรักในการดูแลเด็กๆ เลี้ยงก็ง่าย ไม่โยเย แถมน่ารักอีกต่างหากนะคะ อืม ป้าพรน่ะ ร่างบางเดินเข้ามาใกล้คู่สนทนา พร้อมกันนั้นก็โน้มหน้าสวยใสเข้ามาใกล้ แตะปลายจมูกโด่งเรียวรั้น จรดที่แก้มนุ่มหยุ่นหนักๆ สูดเอากลิ่นหอมเข้าปอดฟอดใหญ่ ก็ ป้าพรน่ารักนี่คะ ดูแลสุดีมาก และสุก็รักป้าพรที่สุดค่ะ จะงอแงให้ป้าวุ่นวายทำไมล่ะคะ <laughs> คุณหนู ก็เป็นซะอย่างนี้แหละ จะไม่ให้ป้ารักได้ไงคะ จบประโยคเสียงหัวเราะของสองหญิงต่างวัย ก็ดังละงมไปทั่วห้องครัวกว้างอย่างมีความสุข เอ้า ป้าพร ยัง ไม่ตอบสู่เลยว่า สามีของคุณเนตร เธอไปไหนเสียละคะ เอ่ยถามพร้อมหย่อนตัวลงนั่งเก้าอี้ มือบางก็ไม่ลืมทำหน้าที่เด็ดผัก ใบเรียวเล็กที่มีกลิ่นฉุนไปด้วยอย่างคล่องมือ ป้าก็ไม่รู้หรอกนะคะ แต่ที่รู้ๆคือก่อนหน้าที่จะมีคุณหนูคอบัว เข้ามาในชีวิตของคุณเนตร เธอเคยมีแฟนเป็นผู้หญิงมาก่อนนะคะ ก็ คนที่เป็นผู้บริหาร หุ้นส่วนในสำนักงานทนายความที่ทั้งสองเคยก่อตั้งร่วมกันนะคะ พอมีคุณหนูกอบัวเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ คุณเนตรเธอก็ทุ่มเทเวลาทั้งหมด ที่เธอมีอันน้อยนิดให้กับคุณหนูกอบัว ถึงขนาดลาออกจากงานเลยนะคะคุณหนูสุ ทำให้แฟนของคุณเนตรเธอไม่พอใจเป็นอย่างมากนะคะ ป้าเคยเห็นทะเลาะกันอยู่บ่อยครั้ง แต่คุณเนตรเธอก็เลี่ยงที่จะเงียบเสียมากกว่า สุดท้ายแฟนของคุณเนตรเธอก็ห่างออกไปเรื่อยๆ จนไม่ติดต่อหรือมาหาคุณเนตรอีกเลย สิ่งนั้นมันยิ่งบ่งบอกได้ว่าทั้งสองเลิกความสัมพันธ์กันไปโดยปริยายนะคะ ห้าปีแล้วนะคะ ที่คุณเนตรเธอเลือกที่จะอยู่ด้วยตัวของตัวเอง น้ำเสียงกระซิบกระซาบด้วยไม่อยากให้มีใครได้มาได้ยิน ในสิ่งที่ตัวเองพูด โอ๊ย ป้าพรจ๋า ยิ่งฟังก็ยิ่งงง แล้วคุณพ่อของน้องกอบัวคือใครล่ะคะ อย่าพูดดังไปสิคะ นี่ก็ถึงเวลาตื่นและการลงมาข้างล่างของคุณเนตรแล้ว พูดพร้อมเหลือบปลายตาขึ้นมองนาฬิกากลมโต ที่ติดไว้ข้างฝาผนังอย่างอัตโนมัติ พร้อมกันนั้นก็ลุกขึ้นเข้าไปกระซิบที่ข้างหูเรียวเล็กอย่างหวังแจกแจง มืออวบอูมป้องกระซิบที่ข้างๆหูของหญิงสาว ฮะ อะไรนะคะป้า หนูกอบัวไม่ใช่ ดวงตาคู่งามเบิกโพลงมือบางยกขึ้นปิดปากอย่างอัตโนมัติ เพื่อไม่ให้เปล่งประโยคที่เธอเพิ่งได้ยินออกมา ดวงตาคู่งามสบประสานกับคนที่ให้ข้อมูลอย่างตกใจสุดขีด หญิงแม่บ้านพยักหน้าหงึกๆขึ้นลงอย่างหวังยืนยันในข้อมูลที่เธอได้ให้ไป อุ๊ย ป้าพร อะไรจะดราม่าขนาดนั้น คุณเนตรเธอน่าสงสารจัง ได้ฟังอย่างนี้แล้ว สุล่ะ เห็นใจคุณเธอจังเลยค่ะ เสียงใสหวาน อ่อนแรงลงด้วยหวั่นในหัวใจ เริ่มรู้สึกว่าผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่มีชีวิตที่กำลังเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน และมีความรักที่ดี แต่กลับต้องมากักตัวเองอยู่ในโลกใบเล็กๆ ที่มีเพียงเธอกับลูกสาวเท่านั้น มันตั้งห้าปีแล้วนะคะป้าพร เสียงใสหวานบ่งบอกถึงความสะเทือนในหัวใจ เพราะห้าปีที่ผ่านมา สุวัชรา เธอใช้คุ้มค่ามาก ทั้งเรียน ทำงาน แถมได้ออกท่องเที่ยวทั่วโลกกว้าง อย่างที่เธอต้องการด้วยความสุข ถึงแม้เพื่อนร่วมทริปจะมีทั้งเพื่อนสนิทและแฟน แตกต่างกันไปแล้วแต่สถานะ ทุกครั้งประสบการณ์ของการเผชิญโลกกว้าง ทำให้เธอมีความสุขจนยากจะลืมเลือน ป้าพรจ๊ะ เช้านี้มีอะไรให้ทานบ้างคะ เสียงใสเอ่ยขึ้น พร้อมกับร่างงาม ก้าวผ่านประตูห้องครัวกว้าง เข้ามาอย่างไม่ลังรอ รอยยิ้มพรายหวาน เด่นกระจ่างอยู่เต็มดวงหน้างาม สุดแสนจะสดใส ค่ะ คุณเนตร วันนี้วันเสาร์ ก็เลยจัดรายการอาหารเช้า ของมื้อนี้หนักๆนะคะ อย่างที่คุณเนตรต้องการนะคะ เมนูวันนี้ก็มี กระเพราหมู แกงพะแนง แล้วก็ผัดผักรวมมิตรนะคะ ส่วนของคุณหนูกอบัวก็มีไข่ตุ๋นแสนอร่อย แถมน้ำซุปอุ่นๆ อย่างที่คุณหนูชอบนะคะ อืม ดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวสักหน่อยตั้งโต๊ะเสร็จแล้ว ไปเรียกสู่ได้เลยนะคะ จะขึ้นไปดูลูกกอสักหน่อย ทำไมนอนขี้เซานะก็ไม่รู้ค่ะ วันนี้ <laughs> ก็คงจะเหนื่อยละค่ะ คุณเนตร เมื่อวานกลับจากโรงเรียน ก็มาวิ่งเล่นกับเยซูที่สนามหน้าบ้านอีกตั้งเป็นนานสองนาน คงจะเหนื่อยน่าดู เลยทำให้นอนหลับยาวขนาดนั้นนะคะ เนตรขอบคุณหนูสูมากเลยนะ ที่ช่วยดูแล และเป็นเพื่อนเล่นที่ดีให้กับลูกกอน่ะ ดวงตาคู่งามมองจ้องดวงหน้าขาวผ่องของเด็กสาวที่นั่งอยู่ตรงหน้า ที่ช่วยเป็นเพื่อนเล่นของลูกสาว ซึ่งตอนนี้เจ้าหล่อนกำลังทำหน้าที่เด็ดผักที่อยู่ตรงหน้าอย่างคล่องมือ ค่ะ คุณเนตร สุก็มีความสุขมากค่ะ ที่ได้มีโอกาสดูแลคุณหนูกอบัว เสียงหวานสดใสเอ่ยขึ้นอย่างสุขใจ อืม ดีมากเลย แล้ววันนี้เนตรว่าง หนังสือที่เขียนก็จบแล้ว เหลือแต่ส่งต้นฉบับก็เท่านั้นนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้สายๆ เนตรจะพาลูกกอไปเที่ยวที่สวนสนุก ที่อยู่ในตัวเมืองนะคะ หนูสุไปด้วยนะ คอยดูแลลูกกอช่วยเนตรนะคะ คิ้วงามยกโค้งขึ้น ขณะรอการตอบรับของเด็กสาว ค่ะ ค่ะ คุณเนตร ถ้าคุณเนตรต้องการให้สู่ไปด้วย ก็โอเคค่ะ ปากบางจิ้มริม ยิ้มออกมาอย่างสดใส ส่งผลให้นายสาว อดยิ้มตามไม่ได้ รอยยิ้มพริมใจที่เธอได้รับ ทำให้โลกดูสดใสขึ้นมาอย่างฉับพลัน พี่สุจ๋า เสียงใสกระจ่างออดอ้อน คนที่จับมืออีกข้างอย่างมีความสุข พี่สุชอบไอศครีมไหมคะ คุณแม่จะพาพวกเราไปกินไอศครีมอะค่ะ ร้านนี้หนูก็ชอบมากเลยค่ะ จ้องมองคนที่เอ่ยถามด้วยดวงตาที่กลมแป๋ว ค่ะ ชอบค่ะ พี่สุชอบช็อกโกชิพนะคะ แล้วก็ชอบมากเลย ได้กินครั้งไหนก็มีความสุข แถม เมื่อกินแล้วก็ต้องเพิ่มอีกถ้วยอยู่บ่อยๆนะคะ ดวงหน้ายิ้มสดใส ตอบความชอบออกไปให้เด็กน้อยได้รับรู้ ทั้งสามจูงมือกันออกจากสวนสนุก เพื่อตรงไปที่รถที่จอดไว้ยังมีความสุข ค่ะ พี่สุ ดีมากเลยค่ะ ดีใจจังที่พี่สุชอบไอศครีม แต่หนูก็ชอบไอศครีมรสสตรอเบอรี่มากเลยนะคะ หวานแล้วก็หอมอร่อยมากด้วย ดวงตาชวนฝันผุดขึ้นมาแทบทันทีที่ได้คิดถึงไอศครีมถ้วยโปรด <laughs> เดี๋ยววันนี้จัดเต็มเลยนะคะ สองสาว แม่เป็นเจ้ามือเอง จบประโยคของเจ้าของเจ้ามือในวันนี้ เสียงหัวเราะสดใสของทั้งเด็กน้อย และพี่เลี้ยงสาวก็ดังระงมไปทั่วบริเวณลานจอดรถอย่างมีความสุข หนูสุ เนตรขอคุยด้วยหน่อยได้ไหมคะ ไปพบเนตรที่ห้องทำงานนะ บอกเด็กสาวออกไปในขณะที่อยู่ในห้องของลูกสาว เมื่อความเงียบเข้าปกคลุมห้องกว้าง หลังจากเด็กน้อย ได้เข้าสู่นิทรารมณ์ของช่วงบ่ายในวันอันสดใสนี้ ค่ะ คุณเนตร พูดพร้อม ออกเดินตามนายสาวของตัวบ้าน เข้าไปในห้องทำงานส่วนตัวของเจ้ารอน แต่ดูแล้วน่าจะเป็นห้องหนังสือเสียมากกว่า เพราะชั้นหนังสือเรียงกันอย่างเป็นระเบียบ นับคร่าวๆ หนังสือที่อยู่ในห้องนี้คงไม่ต่ำกว่าพันเล่ม นั่งสิ เนตรขอคุยด้วยหน่อย สุวัชราหย่อนตัวลงนั่งตามคำอนุญาตนั้นแทบทันที ดวงตาคู่งามจ้องเขม็ง เจ้าของห้องยังนึกแปลกใจ คือ เนตรดูพศวันเดือนปีเกิด ของคุณสุ ในบัตรประชาชนตอนเข้าไปซื้อบัตรที่สวนสนุกนะคะ คำนวณแล้ว คุณสุอายุยี่สิบสองปี จะเข้ายี่สิบสามปีแล้วใช่ไหมคะ ทำไมคุณต้องโกหกอายุว่าสิบแปดด้วยล่ะ น้ำเสียงหวานเข้มขึ้นมาแทบทันที ที่ได้เอ่ยประโยคคำถามนั้นออกไป เออ เออ ความคิดมากมายผุดขึ้นมาในหัว ให้ชวนได้คิด สุวัชราพยายามหาเหตุผลมาตอบโจทย์คำถามที่เธอได้รับ อย่างยากยิ่ง ด้วยไม่คิดที่จะตะเตรียมคำตอบของประโยคคำถามนั้นเลย เนตรไม่ชอบนะคะ กับการโกหก กรณีนี้ทั้งป้าพร และก็คุณ คุณสุวัชรา ทวีโรจนะ อายุ ยี่สิบสอง ปี ภูมิลำเนาอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เด็กสุบ้านนอกที่เรียนจบม หก ไม่มีจริงใช่ไหมคะ ดวงตาคู่งามจ้องเขม็ง กับหญิงสาวหน้าซีดตรงหน้า อย่างหวังคำตอบ คุณสุวัชรา คุณจะสารภาพออกมาเอง หรือจะให้เนตรสืบประวัติคุณ เนตรไม่ปลื้มหรอกนะคะ ที่คุณโกหก แล้วทำให้เนตรรู้สึกว่าตัวเองเป็นตัวตลกนะคะ กามนูนเป็นสันขึ้นบนดวงหน้างาม ซึ่งเป็นสิ่งที่สุวัชราไม่เคยเห็นเลยตลอดสองเดือนที่เธออยู่ในบ้านหลังนี้กับนายสาว คุณเนตรคะ สุไม่คิดว่าจะโกหกคุณเนตรหรอกนะคะ เสียงใสหวานตอบตะกุกตะกักออกไปอย่างไม่เต็มเสียง คือว่าเรื่องราวต่างๆในวัยเด็กถูกถ่ายทอดพรั่งพรูออกมาจากปากหญิงสาวตรงหน้า เรื่องส่วนตัวในวัยเด็กทำให้คนที่นั่งฟังอยู่ได้เข้าใจ ในสิ่งที่คิดว่าจำเป็นที่สุดของหญิงสาว อืม เรื่องที่คุณเล่ามาเนตรก็พอเข้าใจนะคะ แต่ทำไมไม่เข้ามาพูดกันตรงๆ ทำไมถึงเลือกที่จะโกหกล่ะคะ ทำอย่างนั้นมันเหมือนคนขี้ขลาด ไม่กล้าสู้ความจริง คำพูดของคนจับโกหกได้ เหมือนมีดนับร้อยเล่ม กรีดเข้าตรงกลางใจสาว ความผิดที่คิดว่าคงไม่ใช่ความผิดสักเท่าไหร่ แต่เมื่อเห็นแววตาของคนตรงหน้า สุวัชรา เธอกลับรู้สึกผิดมากกว่าที่เคยคิดไว้ คุณเนตรอย่าไปตำหนิป้าพรเลยนะคะ สุอยากให้ป้าพรไปอยู่ด้วยที่บ้าน แต่ป้าพรก็เป็นห่วงคุณเนตรเหลือเกิน ไม่ยอมลาออกจากงานแล้วย้ายไปอยู่กับสุเลยอะค่ะ สุก็เลยไม่มีทางเลือก นอกจากจะเอาตัวเองเข้ามาเพื่ออยู่ใกล้ป้าพรที่สุดนะคะ จบประโยค หยดน้ำใสๆ ก็ไหลอาบแก้มนวลสองข้างอย่างไม่ขาดสาย ไหล่บาง โยกโยนขึ้นลงด้วยแรงสะอื้นให้ ความเงียบเข้าปกคลุมห้องกว้างแทบทันที เนตรนภายอมรับว่าเธอตกใจนิดๆกับหยดน้ำตาของเด็กสาวตรงหน้ายิ่งนัก เนตรนภารู้ว่าเธอรักตัวเองเป็นอย่างมาก และทุกอย่างเธอพยายามใช้ชีวิตให้อยู่กับปัจจุบัน เธอค่อยๆเติมความสุขทุกอย่างในชีวิตด้วยตัวของเธอเอง สุดท้ายเธอก็เลือกแบ่งปันความสุขต่างๆให้กับเด็กตัวน้อย ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นลูกสาวสุดที่รักของเธอ เนตรนภายอมรับ ว่า คิดถึงเรื่องราวเก่าๆในอดีตอยู่บ่อยครั้ง แต่เธอเลือกจะไม่วกกลับไปเสียใจกับมันอีก ถือว่าเป็นพอ กลับเด็กสาวตรงหน้า เธอกลับพยายามไขว่คว้าหาอดีตอย่างสุดกำลัง จนต้องตัดสินใจทำอะไรผิดๆลงไป เอาเถอะเอาเถอะ เนตรจะไม่เอาผิดป้าพรหรอก เพราะตลอดห้าปีที่ผ่านมา เนตรรู้ว่าป้าพรเป็นแม่บ้านที่ดีมาก และเนตรคงจะหาคนอย่างนี้ได้ยากมากในยุคสมัยปัจจุบัน เอาอย่างนี้แล้วกัน คุณอยากอยู่ที่นี่ต่อไหม ถ้าไม่อยู่ เนตรก็จะเปิดรับสมัครเด็กเพื่อมาดูแลลูกกอต่อนะคะ เสียงใสหวานเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจของสุวัชรายิ่งนัก เมื่อคิดถึงโอกาสที่จะได้อยู่กับคนที่เธอต้องการ คุณเนตรคะ สุขอแล้วนะคะ ขอสุได้อยู่ที่นี่ที่บ้านหลังนี้ต่อเถอะนะคะ สุคิดถึงป้าพรมาก และอยากจะอยู่อย่างนี้กับป้าพรให้ได้นานกว่าที่ผ่านมานะคะ สุขอเวลานะคะ อีกสักพักเถอะ แล้วถ้าคุณเนตร อยากให้สุ ออกไปจากที่นี่ สุก็จะไม่บริบพริ้วเลยค่ะ แพรขนตาคู่งามกระพริบลงปริบๆอย่างหวังให้เข้าใจ อืม เนตรเข้าใจ แต่ ก็ดีใจนะคะ ที่คุณยอมรับตรงๆ และพูดความจริงทุกอย่างให้เนตรฟัง เอาอย่างนี้ ยังไงเนตรก็ต้องจ้างเด็กมาดูแลลูกกออยู่แล้ว เดี๋ยวเนตรก็จะประกาศรับเด็ก คนใหม่มาดูแลลูกกอเลยแล้วกัน แต่ คุณก็ต้องรับผิดชอบดูแลลูกกอต่อ จนกว่าเนตรจะหาคนที่จะมาเป็นพี่เลี้ยงของลูกกอต่อจากคุณก่อนนะคะ คุณจะโอเคไหม คิ้วเรียวงามยกขึ้นสูงทั้งสองข้าง เมื่อจ้องมองหน้าของหญิงสาวตรงหน้าเพื่อรอคำตอบ โอเค โอเคค่ะ โอเคค่ะคุณเนตร สุจะดูแลหนูกอบัว จนกว่าคุณเนตรจะหาพี่เลี้ยงคนใหม่ได้นะคะ นิ้วเรียวยกขึ้น ปาดน้ำตาออกจากสองแก้มงามลวกๆ ปากบางยิ้มกว้างออกมาอย่างเต็มหน้า เมื่อรับรู้ว่า เธอจะได้อยู่ต่อเพื่อทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายในบ้านหลังนี้ แต่เนตรก็ไม่รู้นะคะ ว่าจะได้เด็กมาช่วยดูแล ลูกกอวันไหนนะคะ คุณจะกล้าอยู่ต่อจนกว่าเนตรจะหาพี่เลี้ยงคนใหม่ได้ไหมล่ะ เอ่ยถามขึ้นมาลอยๆ เหมือนคล้ายไม่ได้ใส่ใจ แต่หัวใจเจ้ากรรม กลับเต้นตุบๆไม่เป็นสาม เมื่อรอคำตอบนั้น กล้าค่ะ สุกล้าค่ะคุณเนตร แล้วก็ยินดีเป็นอย่างมาก ที่จะได้ทำหน้าที่นั้นต่อ ขอบคุณคุณเนตรมากเลยนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณมากค่ะ ที่ยอมยกโทษให้สุนะคะ หญิงสาวไม่พูดเปล่า แต่กลับลุกขึ้นยืน เดินอ้อมโต๊ะทำงานตัวใหญ่ เข้าหาคนที่อยู่ตรงหน้า ก่อนที่คนที่นั่งอยู่จะได้คิดอะไร อ้อมแขนเรียวก็โอบรอบลำตัวบางอย่างแนบแน่น ปลายคางมนกดลงที่ไหล่บางอย่างแนบชิด เนตรนภาตัวแข็งทื่อขึ้นมาแทบทันที ก่อนที่เธอจะคิดอะไรออก จมูกโด่งๆของหญิงสาวที่ประคองกอดเธออยู่ ก็จะหลดลงบนแก้มของคนที่กำลังทำหน้าตื่นๆอย่างรวดเร็ว พร้อมกันนั้น กลิ่นหอมๆของแก้มนวลๆก็ถูกสูดเข้าอย่างเต็มปอด ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ คุณเนตร ขอบคุณจริงๆ ที่ให้โอกาสสุได้อยู่กับป้าพรต่ออีกนิดนะคะ รอยยิ้มพรายหวานผุดสว่างวาบอย่างมีความสุขออกมาอย่างเต็มหน้า ความสุขในอกเคลื่อนมาจุกในลำคอ จนพูดอะไรแทบไม่ออก แต่การกระทำของหญิงสาว ทำให้คนที่นั่งอยู่ คิดอะไรไม่ออก หัวใจดวงน้อยหวั่นไหวขึ้นมาแทบทันที กับสัมผัสอันแนบชิดที่เธอได้รับ